เด็กหญิงชาวเลบานอน ผู้มีน้ำตาเป็นคริสตัล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ได้มีข่าว และภาพคลิปวิดีโอของเด็กหญิงวัย สิบสอง ปี ที่ร้องไห้ออกมาเป็นคริสตัล ถูกเผยแพร่ต่อกันไปอย่างมากมาย โดยเนื้อหาข่าวได้ระบุไว้ว่า เด็กหญิงวัย สิบสอง ปี ชาวเลบานอนคนนี้ ทำให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญต้องตื่นตะลึง เนื่องจากมีคริสตัลหลุดออกมาจากเบ้าตาข้างซ้ายของเธอ ประมาณวันละเจ็ดชิ้น ซึ่งคริสตัลแต่ละชิ้นก็มีขอบแหลมคม แต่มันก็ไม่ได้ทำอันตรายใดๆ แก่ดวงตาของเด็กหญิงแม้แต่น้อย มีคำถามมากมายเกิดขึ้นทันทีว่า นี่คือเรื่องจริง หรือเป็นเพียงแค่การเล่นมายากล คลิปวิดีโอที่แสดงภาพของคริสตัลที่หลุดออกมาจากเบ้าตาของเด็กหญิงวัย สิบสอง ได้รับการเผยแพร่ส่งต่อ นับตั้งแต่ที่ได้มีการทำขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หลังจากนั้นก็มีการส่งต่อขึ้น YouTube ทำให้เรื่องนี้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว มีเรื่องเล่าว่า เด็กหญิงได้บอกกับพ่อแม่ของเธอว่า ตนเคยมีนิมิตเห็นทูตสวรรค์ของพระเจ้า แต่งกายในชุดขาวมาปรากฏกายให้เห็น ต่อมา พ่อของเด็กหญิงได้พาเธอไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาความผิดปกติ ดอกเตอร์อาราจี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ทำการกักตัวเธอไว้เพื่อตรวจสอบที่คลินิกนานถึงสองสัปดาห์ ในระหว่างการกักตัว คริสตัลก็ยังคงหลั่งไหลออกจากดวงตาของเธอ ซึ่งแพทย์ได้บอกว่าคริสตัลหลายชิ้นเป็นของจริง หลังจากนั้นแพทย์ก็ได้ยอมรับว่าเขาไม่สามารถหาคำตอบและสมมุติฐานของเรื่องนี้ได้ เว้นแต่จะเชื่อว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ที่อ้างอีกว่าเจ้าหน้าที่ซาอุดีได้พิสูจน์แล้วว่าคริสตัลเหล่านี้เป็นของจริงและสั่งให้พ่อของเด็กหญิงหยุดแพร่งพรายเรื่องนี้ เนื่องจากอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นได้ในอนาคต พร้อมทั้งยังมอบเงินให้อีก ห้าหมื่น ดอลลาร์ อย่างไรก็ตาม โจ นิกเกล อดีตนักมายากล และทีมคณะนักวิจัย ได้ทำการศึกษาค้นคว้าในเรื่องนี้ เพื่อพิสูจน์ถึงความจริง ซึ่งก็พบว่า ปรากฏการณ์นี้สามารถทำให้เกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆ ด้วยการดึงหนังใต้ตาที่เป็นกระเปาะออก แล้วใส่คริสตัลจำนวนหนึ่งลงไป หลังจากนั้นเมื่อถ่างตาออกมา คริสตัลก็จะหลุดออกมาด้วย เหมือนดังเช่นที่ได้เห็นในคลิปวิดีโอ หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป เพียงไม่กี่เดือนต่อมา เด็กหญิงก็หยุดร้องไห้ออกมาเป็นคริสตัล และเรื่องราวนี้ก็ไม่ได้ถูกนำมาพูดถึงกันอีกเลย